บริษัทเวฟมีเดียโปรดักชั่นจำกัด เสนอ มหาชนเดอะซีรีส์
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสนไกล ถึงแม้ว่าฝันของเราต่างกันมากมาย แต่ในวันนี้ที่ฉันได้พบเธอเพราะความฝัน ปลอบโยนกัน วันที่เสียใจ รวมยินดี วันที่ยิ้มได้ นี่คือความหมาย ของเพื่อนใช่ไหม ไม่ว่าความฝันจะไกล
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มธัญญาหารเนสวีต้า
ถ้าเธอเคียง
ปลากระป๋องตาสามแม่ครัว
แบ่งปันชีวิต เป็นเพื่อนร่วมทาง
วันนี้เสนอตอน กวินบินเดี่ยว
ไม่ว่าวันนี้และในทุกๆวัน
เฮ้ยกิจเสร็จยังวะ ฉันต้องรีบไปฟังผลสอบเว้ย
แป๊บหนึ่งพี่
เฮ้ยกิจ น้องหวานเย็นเพื่อนพิตตี้ของไอติมโทรมาเว้ย
เฮ้ยโทรมาแต่เช้าเหรอพี่ เป็นไงผมมีเสน่ห์วะล่ะ
อยู่บนโต๊ะนู่น
เฮ้ยนี่มันเบอร์พี่นี่
เหรอ เฮ้ยฉันเผลอไปกดโดนเบอร์แกตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ยเฮ้ยโทษทีว่ะ
โอ้โหนี่เล่นกันงี้เลยเหรอ
ฉันต้องรีบเว้ยฉันจะไปฟังผลสอบ ถ้าฉันได้ที่หนึ่งนะ
ถ้าได้ที่หนึ่งพี่ก็จะได้บินเดี่ยวเป็นคนแรก พี่ก็กรอกหูผมมาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้ว
แล้วแกก็เสียงดังรบกวนการอ่านหนังสือฉันมาตลอดปะ
อ่านหนังสือสอบไม่ทันแล้วจะสอบได้ที่หนึ่งแล้วทำใจไว้บ้างก็ดีนะ
คนอย่างฉันน่ะไม่เคยพลาด
แต่ถ้าสอบตกไปโรงเรียนสายส่งงานไม่ทันชีวิตมันก็อาจจะมีสีสันกว่าสอบได้ที่หนึ่งก็ได้นะพี่
แกพูดอย่างภูมิใจมากเลยนะ แกอิจฉาฉันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เปล่าหรอกก็ ไม่ได้อะไรมากมายก็ผมก็แค่ทำงานให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้เท่านั้นเอง
ยังประกวดแบบบ้านล้านนาวังกาศของแกเนี่ยเหรอที่ต้องเกณฑ์คนทั้งคอนโดมาช่วยอ่ะ
ใช่ แต่ผมก็คิดเองนะพี่ ถ้าฟุกได้รางวัลขึ้นมาเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไป
ก็หมดแต่พึ่งโชคชะตาอยู่นี่ไงถึงมาได้แค่เนี้ย
เอ้ย ถ้าผมฟุกได้ที่หนึ่งขึ้นมานะพี่เลี้ยงข้าวผมไหมล่ะ
ก็ได้ แต่ฉันว่านะจะได้เลี้ยงที่ฉันได้บินเดี่ยวเป็นคนแรกมากกว่า
ยินดีด้วยนะคะที่น้องไอติมได้เข้ารอบเดอะกาแล็กซี่
ขอบคุณครับ
อ่ะ ทำไมไม่ดีใจเหรอคะ
ก็ดีใจแต่มันก็เป็นห่วงอะ คือไอติมมันเป็นเด็กใสซื่อผมกลัวว่าลูกจะถูกหลอกอะ
อุ้ยไม่ต้องห่วงหรอกค่ะน้องไอติมเขาดูแลตัวเองได้ผู้คร่ำวอดในวงการอย่างคุณนิดามองออก
จริงเหรอ
จริงสิคะ เดี๋ยวคุณนิดาจะช่วยเป็นผู้จัดการส่วนตัวดูแลไอติมอีกแรงหนึ่ง
โอ้ยงั้นดีเลยอะงั้น ผมขอให้คุณนิดาน่ะดูแลลูกผมในวงการด้วยนะครับ
ยินดีค่ะ
เท่าไหร่ฮะ
ค่าจ้างเหรอคะ
ไม่ค่าขนมเนี่ย
18 บาท
อ้อมไม่ต้องทอน
ติ๊บเหรอคะ
ค่าจ้าง
ทุกคนทุกคนทุกคน ฉันได้ที่หนึ่งนี่ฉันได้ที่หนึ่ง กิตตินชนะเลิศ
ไม่น่าเชื่อ บ้านล้านนาเอวังกาของนายเนี่ยนะ
อาวังกาศ
อ๋อที่เราทุกคนช่วยกันทำ งั้นรางวัลต้องหารกันนะ
อ้าว
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่กิตก็ต้องแบ่งพวกเราด้วยนะคะเพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ช่วยกันทำ
อ๋อ ถ้างั้นเดี๋ยวฉีกแบ่งให้ก็ได้
ฮะจะฉีกเงินเลยเหรอ
บ้าเหรอใบประกาศต่างหากเงินอ่ะไม่ได้เลย
เนี่ยทำตั้งนานช่วยกันทำ
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเดี๋ยวฉันเลี้ยงข้าวเอง
อ้าวก็ไม่ได้เงินรางวัลแล้วจะเลี้ยงเพื่อนยังไงอะ
ก็ให้กวินออกให้อะสิ
ใช่ครับผมเฮ้ย ลุงรู้ได้ไงครับ
สัญชาตญาณนักบัญชี
แน่ งานนายทั้งทีให้พี่กวินออกได้ยังไงสงสารพี่กวินเขาบ้างเซ่
อ้าวก็วันนี้เนี่ยพี่กวินเขาจะฉลองที่ได้บินเดี่ยวเป็นคนแรกอยู่แล้วนี่ก็เลี้ยงรวมกันไปเลย
จริงเหรอ เย้ เรามาเตรียมจัดงานฉลองให้พี่กวินกันดีกว่า
เย้งานฉลองพี่กวินกับกฤติน
ถามพี่กวินเขาหรือยังว่าเขาอยากจัดร่วมกับนายหรือเปล่า
ที่แรกพี่เขาต้องตื่นเต้นมากๆแน่เลย
เฮ้ย อุ้ย ทำไมทำแบบนี้ ไม่น่าเลยอ่ะ
พี่ว่าบอกความจริงคุณนิดาไปเลยดีกว่าครับโกหกอ่ะเป็นสิ่งไม่ดีนะครับ
แต่ว่าถ้าเกิดคุณนิดารู้ลุงระนองก็ต้องรู้อย่างนี้พี่ติมก็ซวยนะคะ
พี่ซวยอะไรเหรอ
อุ้ย
คุณนิดาดูอะไรอยู่ล่ะคะเครียดเชียว
ไอติมเป็นพริตตี้เหรอจ๊ะ
โอ๊ยโอ๊ยใครอะคะหน้าคล้ายติมจังเลย แต่ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอครับ เหมือนจังเลยนะครับ ชื่อไอติมด้วย โอ๊ย
อ๋อ หน้าคล้ายติมเรื่องชื่อเหมือนไอติมอีกนะคะเนี่ยแต่โชคดีนะคะที่ไอติมไม่กล้าใส่อะไรสั้นๆแบบเนี้ยเขินแย่เลยค่ะ
จริงด้วย เอารูปไปให้คุณละนองดูดีกว่ามีคนหน้าตาเหมือนลูกสาวขนาดนี้
ไอติมแค่ลองทำปีเดียวเองอย่าบอกพ่อเลยนะคะ
ปี52 53ก็ยังหน้าตาเหมือนอีกเหรอ ไม่ได้บอกพ่อใช่ไหม
แต่ไอติมก็มีเหตุผลนะครับโอ๊ย
คุณระนองอ่ะเขาฝากให้คุณนิดาดูแลไอติมเวลาเข้าวงการแต่ถ้าหนูมีเรื่องปิดบังแบบนี้คุณนิดาก็เหมือนร่วมปิดบังไปด้วย
แต่ถ้าพ่อรู้อ่ะ ไอติมต้องไม่ได้ประกวดเดอะกาแล็กซี่ต่อแน่ค่ะ
แต่ถ้าคุณนิดารู้แล้วก็ปล่อยให้หนูโกหกอย่างนี้ต่อไปอ่ะคุณนิดาจะมองหน้าคุณระนองได้ยังไง
ไอติมสัญญานะคะว่าถ้าหลังประกวดแล้วอะไอติมจะรีบบอกพ่อ
โล่งอกงั้นก็คงอีกไม่นานอ่ะ
อีกตั้ง2 เดือนไม่ใช่เหรอครับ โอ๊ย
น่ากินเปล่า
น่ากินมาก สุดยอดอยากกิน
เอาคุณ บินเดี่ยววันแรกเป็นไงบ้างคะสนุกไหม เหมือนอย่างในหนังที่คุณเคยเล่าให้ฉันฟังหรือเปล่า
แล้วบินสูงมากไหมคะน่ากลัวหรือเปล่าวิวเป็นไงบ้างอะคะแล้วบินไปถึงไหนอะคะ
นี่ ทวนคำถามอีกทีได้ไหมตอบไม่ทัน
เอาไว้พี่ค่อยไปเล่าเรื่องบินเดี่ยวในงานแล้วกันนะ
งานอะไร
เอ้าก็ฉลองเรื่องที่คุณได้บินเดี่ยวเป็นคนแรกไงคะ
แล้วก็ฉลองให้กับผมที่บ้านล้านนาอวังกาศได้รางวัลชนะเลิศ
ฮะ ไอ้บ้านของแกนี่นะชนะเลิศ นี่แกอย่ามาหลอกฉันกินฟรีนะเว้ย
โอ้โหนี่ดูนี่เลยหลอกกินฟรีใช่ไหมเปิดดู
กฤติน เฮ้ยมีคนชื่อซ้ำกับแกด้วยเหรอ
นี่ ที่นี่1 ทุ่มนะ ผมบอกทุกคนไว้แล้วว่าพี่เลี้ยงและฟ้าก็ทำอาหารไว้แล้วด้วย
เฮ้ย เท่าไหร่ครับ
4,500 บาทถ้วนค่ะคุณนักบิน
โอ้โหงานใหญ่ไงพี่ได้บินเดี่ยวคนแรกทั้งที
แป๊บนะ
อ้าว เฮ้ยลืมเหรอ
เฮ้ย เย็นนี้ฉันคงไปฉลองกับพวกแกไม่ได้ว่ะ เออไม่ว่าง ไม่เป็นไรหรอก จะได้บินคนแรกหรือว่าคนสุดท้ายมันก็เหมือนกันนั่นแหละ ยินดีกับแกด้วยแล้วกันนะที่ได้บินคนแรกอ่ะ เออ บาย เฮ้ย นี่ คุณมายืนตรงนี้นานแล้วเหรอ
อือฮึ ก็ตั้งแต่คุณคุยโทรศัพท์อะแหละ
เราได้ยินอะไรบ้างอ่ะ เผื่อว่าผมจะได้เล่าให้ฟังเพิ่มเติม
ก็ได้ยินทั้งหมดเลยอะนะ เรื่องที่คุณคุยเรื่องว่าได้บินเดี่ยวคนแรกอะไรประมาณเนี้ย
นี่ หัดเป็นนักสืบแทนนักเขียนแล้ววะคุณ ฮะถึงได้มาสืบเรื่องผมเนี่ย
บ้า ใครก็อยากจะไปสืบเรื่องคุณฮะ อ่ะนี่ของคุณนะลืมไว้
ขอบคุณครับ ขอตัวนะครับ
ถึงแม้ว่าฝันของเราจะอยู่แสนไกล ถึงแม้ว่าฝันของเราต่างกันมากมาย แต่ในวันนี้ที่ฉันได้พบเธอเพราะความ